คลิปนี้
พระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดบารมีพุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมอดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาลคู่คุณเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา
ผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหว้พระทำบุญ กันที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่จังหวัดนครนายก ที่ วัดแห่งนี้ มีองค์พระพุทธฉาย ที่อยู่บนผนังถ้ำ ที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยป
จงช่วยคำจุนเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา
ี และยังมีรอยพระพุทธบาทคู่ทั้งซ้ายและขวา
เมตตาคำจุน
จากธรรมชาติแท้ๆที่อยู่บนยอดเขา กราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอน ทูป CHANNEL ขอบคุณครับ